ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี นะครับที่ ติดตามช่องชัยนางรองพารวยน้องเฟสพารวยนะครับที่ผมได้ ให้หวยนะครับให้แนวทางนะครับที่ว่าเป็นตัวเลขนะครับวันนี้ก็เราก็มาโชว์โฉนดเก่านะครับวันนี้นะครับ นี่นะครับ หนึ่งสองนะครับใครถูกบ้างครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ท่านใดถูกบ้างครับก็ ทักทายกันมาได้นะครับในใต้คอมเมนต์นะครับก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่โทรมาขอบคุณนะครับแล้วก็ มาให้กำลังใจนะครับทางแอดมินนะครับแอดมินก็ดีใจนะครับก็ไม่ขออะไรมากนะครับขอ ขอแค่ครับว่าขอบคุณนะครับ ก็มีทักทายกันมาหลายท่านนะครับช่วงหลังจากหวยออกนะครับที่ ที่ท่านที่โชคดีกันนะครับในในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ ที่ได้โชคได้ลาภกันไปนะครับได้ ได้ได้โชคได้ลาภเนาะได้ลอตเตอรี่กันนะครับก็โทรมาขอบคุณกันอยู่นะครับก็ยังไงก็ขอฝากติดตามช่องชัยนางรองพารวยนะครับแล้วก็น้องเฟสพารวยนะครับกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีแนวทางนะครับ รัฐบาลไทยนะครับยังไงก็ มีกันมาให้เรื่อยๆนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ทักทายกันมาขอบคุณนะครับนี่นะครับโฉนดเก่านะครับกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ หวยชัยนางรองนะครับ เลขล็อกนะครับอันนี้ เลขตามล็อกนะครับ นี่นะครับ หนึ่งสองนะครับ เอฟ ซี ก็ ท่านใดที่มีโชคมีลาภนะครับก็ ทักทายกันมาได้นะครับ หรือว่าอยากได้แนวทางนะครับก็ทักทายกันมาได้นะครับเพื่อหยิบจับลอตเตอรี่นะครับยังไงก็ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ทักทายมาขอบคุณกันนะครับทางวันนี้นะครับเราทางแอดมินเราก็มีนะครับหมูแดดเดียวชัยนางรองนะครับ นี่นะครับ แพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะครับอร่อยมากนะครับจะส่งทั่วไทยนะครับผม หมูแดดเดียวชัยนางรองนะครับ นี่อร่อยมากนะครับ ก็ เผื่อ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยากจะชิมนะครับหมูแดดเดียวก็ทักทายกันมาได้นะครับท่านใดที่ต้องการแนวทางนะครับของหวยรัฐบาลไทยนะครับชุดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็รอชมนะครับทางช่อง YouTube นะครับช่องชัยนางรองพารวยน้องเฟสพารวยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทางทีมงานนะครับน้องนิวพารวยน้องพาโชคนะครับ แล้วก็ชัยนางรองพารวยนะครับโควิดศรีกระสังนะครับเกษตรปลอดสารชาแนลแล้วก็เลขเด็ดนะครับ ก็มีอีกหลาย ๆ ช่องนะครับ แล้วก็เป็นที่ทีมงานของของทาง ทีมงานของชัยนางรองนะครับ ที่เป็นหาแนวทางให้ ให้ เอฟ ซี นะครับที่ ที่จะได้ หาแนวทางนะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ทักทายกันมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ย้ำโฉนดเก่านะครับผม งวดหน้าวันที่หนึ่งนะครับ ก็กดติดตามไม่รอเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่ งวดที่แล้วนะครับก็ให้ห้าหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองนะครับนี่ก็เข้ากันไปนะครับ ท่านใดที่ได้โชคได้ลาภนะครับ ก็ ทักทายกันมาได้นะครับ ขอบคุณนะครับมาใน ใต้คอมเมนต์ในช่อง YouTube นะครับ ของช่องชัยนางรองพารวย แล้วก็น้องเฟสพารวยนะครับ แล้วก็ฝากหมูแดดเดียวชัยนางรองนะครับศูนย์ หก ห้า สาม สอง เจ็ด หก ศูนย์ สาม สี่ นะครับผม ก็ยังไงก็ช่วงนี้ก็เข้าหน้าเกี่ยวแล้วนะครับฟ้าฝนยังไงก็เป็นกำลังใจให้แก่ชาวนาทุกท่านนะครับ เพื่อตากข้าวตากอะไรนะครับ วันนี้ก็ฝนตกฝนอะไรกันนะครับ อาจจะได้ทำช่อง YouTube บ้างนะครับ อาจจะหาแนวทางให้อาจจะไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แต่ก็พยายามที่จะหานะครับ ให้พ้นหน้าเกี่ยวหน้าอะไรไป เดี๋ยวก็ทางทีมงานของพวกเรานะครับ ก็จะได้หาแนวทางมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ